มาดูผลงานศิลปะของศิลปินจีนอย่างอ้าย เหว่ยเหว่ยกันบ้างนะคะ
ค่ะ
ที่คราวนี้ค่ะเขาหยิบเอาประเด็นอื้อฉาวของจีนอย่างเรื่องนมผงปนเปื้อนนะคะ มาสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะค่ะ นำนมผงสำหรับเด็กกว่า หนึ่งพันแปดร้อย กระป๋องค่ะมาเรียงกันเป็นแผนที่ประเทศจีน
อืม
นี่ก็เป็นผลงานล่าสุดของอ้าย เหว่ยเหว่ยค่ะศิลปินและนักเคลื่อนไหวชื่อดังของจีนที่จัดแสดงใน
ค่ะ
Parasite Gallery ที่ฮ่องกงนะคะ ซึ่งอ้าย เหว่ยเหว่ยก็ได้แรงบันดาลใจค่ะมาจากข่าวเรื่องนมผงสำหรับเด็กที่ปนเปื้อนสารเมลามีนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ เหตุการณ์ครั้งนี้ก็ทำให้ทารกเสียชีวิต หก คน และมีผู้ได้รับผลกระทบกว่า สามแสน คนค่ะ เหตุการณ์นี้ก็ทำให้เกิดความกังวลเรื่องความปลอดภัยด้านอาหารในประเทศจีน แต่ว่าไม่ใช่แค่เฉพาะในนมผงเท่านั้นนะคะ แต่ยังรวมถึงอาหารอื่นๆด้วยอย่างไข่แล้วก็อาหารสัตว์ค่ะ จนองค์การอนามัยโลกเนี่ยระบุว่าเรื่องนี้เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ด้านความปลอดภัยด้านอาหารที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยรับมือมา
ค่ะ
และทำลายความเชื่อมั่นของผู้บริโภคชาวจีนอย่างมากค่ะ และถึงจะผ่านมา ห้า ปีแล้วก็ตามค่ะ แต่ชาวจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยก็ยังคงระแวงถึงคุณภาพของนมผงที่ผลิตในประเทศค่ะ ก็เลยแห่กันไปกว้านซื้อนมผงจากฮ่องกงจนเกือบหมดเกาะเลยนะคุณอภิยาคุณกันดา
ค่ะค่ะ
เรื่องนี้ก็เลยทำให้ชาวฮ่องกงไม่พอใจสักเท่าไหร่ค่ะ จนทางการของฮ่องกงเนี่ยก็ต้องออกมาตรการจำกัดให้ชาวจีนแผ่นดินใหญ่ สามารถซื้อนมผงได้ไม่เกินคนละสองกระป๋องเท่านั้นค่ะ โดยอ้าย เหว่ยเหว่ยศิลปินที่มักวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลจีนก็ให้ความเห็นเอาไว้นะคะว่า
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยโรงงานผลิตนมผงส่วนใหญ่นั้นจะเป็นรัฐวิสาหกิจค่ะที่ผูกขาดโดยภาครัฐ ดังนั้นพอเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยเจ้าหน้าที่รัฐบาลก็ควรจะออกมารับผิดชอบค่ะ
这一个最基本基本的事情人们居然要到另外一个。
ซึ่งความปลอดภัยด้านอาหารก็ถือเป็นเรื่องพื้นฐานในชีวิตนะคะ
ค่ะ
และปรากฏการณ์นมผงปนเปื้อนก็เป็นเรื่องที่ไร้สาระมากสำหรับประเทศที่สามารถนำดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศได้ แต่ว่าไม่สามารถนำอาหารที่ปลอดภัยเนี่ยเข้าปากเด็กทารกได้ค่ะ
อ๋อค่ะก็เป็นเรื่องใหญ่เนาะ
ค่ะซึ่งนอกจากนอกจากที่ฮ่องกงแล้วนะคะ ระยะหลังเนี่ยชาวจีนแผ่นดินใหญ่ก็ยังนิยมเดินทางไปซื้อนมผงค่ะที่ออสเตรเลียแล้วก็อังกฤษด้วย
อืม
ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ชาวจีนมีความต้องการในเรื่องนมผงสูงเนี่ยเนื่องจากคุณแม่ยุคใหม่เนาะอาจจะไม่มีเวลาเลี้ยงลูกด้วยน้ำนมที่แท้จริง
ค่ะ
ก็เลยต้องไปเดินทางไปซื้อนมผงที่ประเทศอื่นๆแทน
อืม ก็ต้องซื้อตุนเอาไว้เนาะ
อืมแต่พูด
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถึงนี่เหมือนเป็นอีกความพยายามของศิลปินเนาะคือเราจะเห็นหลายครั้งที่ศิลปินเนี่ยพยายามใช้เรื่องของศิลปะมาสะท้อนปัญหาสะท้อนเรื่อง
ใช่
สังคม
ราวในสังคมนะอย่างกรณีนี้ก็ถือว่าสำคัญเหมือนกัน
ใช่โดยเฉพาะอ้าย เหว่ยเหว่ยนี่เขาคงเอกลักษณ์ในการสร้างงานเพราะว่า
อืม อืม
จะต่อต้านแล้วก็เสียดสีกระแสสังคมการเมืองมาโดยตลอดมีช่วงหนึ่งถึงขั้นถูกจับตัวแล้วก็หายไปแต่
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
กลับมากี่ครั้งก็ยังยืนยันจะทำงานประเภทนี้นะคะแล้วก็เป็นที่ยอมรับเป็นที่เห็นไปทั่วสากลด้วยนะคะ
อืม ค่ะ